สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่นะครับถนนเพชรเกษมนะครับฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับพี่น้องครับผมจะชมบรรยากาศ ถนนหนทางในมื้อวันหยุดครับพี่น้องครับโล่งขนาดเลยมื้อนี้ นะผมก็บ่ได้กลับนะครับสงกรานต์มื้อนี้ครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องไปพี่น้องได้ ชมกันนะครับ นี่นะครับพี่น้องเป็นบรรยากาศถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับพี่น้องรถบ่มีจักคันเลยนะครับนะ โล่งขนาดเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งขาออกกรุงเทพนะรถติดแฮงครับพี่น้องครับฝั่งผุนฝั่งที่เจ้าหน้าที่เพิ่นตั้งจุดอำนวยการ ไว้บริการประชาชนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะถึงบิ๊กซี บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับพี่น้อง รถก็บ่หลายเด้อครับมื้อนี้ คนก็เริ่มหยุดงานเริ่มกลับบ้านกันตั้งเมื่อคืนนี่ครับ ผมก็สิพาพี่น้อง ขี่ชมบรรยากาศจังซี่ไปเรื่อยๆแล้วครับเป้าหมายอยู่ตลาดเสรี นะครับตลาดเสรีสายห้าครับพี่น้อง บ่โดนก็สิถึงสี่แยกอ้อมน้อยนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสายห้านะครับพี่น้องครับ ไปครับ ชมบรรยากาศ การเดินทางไปนำกันครับพี่น้องครับการเดินทางวันหยุดเที่ยวนำมื้อนี้แหละครับพี่น้อง บ่ได้ออกต่างจังหวัดนะ ก็สิออกอยู่ละนะครับแต่ว่ามื้อนี้หังแบบมันเป็นมื้อแรกนะมื้อแรกของการหยุดก็เมื่อยล้าก็พักผ่อนไป นะครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้ผมอยู่บิ๊กซีนะครับอยู่หน้าบิ๊กซี อ้อมใหญ่นะครับ สามพราน อยู่ตรงนี้เป็นตำบลสามพรานนี่ครับพี่น้องครับเนี่ย ตำบลสามพรานอำเภอสามพรานนะครับ บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะถึงแยก สี่แยก อ้อมน้อยแล้วนะครับ ผมก็จะแยกออกสาย5ไปตลาดเสรีนะครับ รถบ่หลายเลยครับพี่น้องวันหยุดเนาะคนออกต่างจังหวัด หลาย รถในตัวเมืองก็เลยบ่หลายปานใด ขี่ก็สะดวกสบาย รถบ่ติดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดินทางก็ ให้ถึงที่หมายนะครับพี่น้องอย่างปลอดภัยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกหน้าเต้านะครับผู้ใดกลับบ้านก็ได้ เทศกาล ปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ พี่น้องตอนนี้ผม กำลังจะถึงสี่แยก อ้อมน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ตีไฟเลี้ยวซ้ายเข้าถนน สายห้านะครับพี่น้องผมเป็นเพชรเกษม นี่แหละครับผมก็จะตี เลี้ยวซ้ายนะครับ พาพี่น้องชม บรรยากาศวันหยุดครับพี่น้อง ชมถนน ว่าการจราจรติดขัดบ่นะครับในมือวันหยุด เลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้องครับ ถ้าตรงไปก็จะออกคนละแยก บางแคออกสายสีตัดใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสาย5นะครับทุกคน บรรยากาศถนนสายหาครับพี่น้องครับ รถน้อยมาก ปกตินี่โอ้ยยัวเงียยัวเงียนะครับช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเนี่ย ร้านค้าร้านขายก็ ปิดนะครับปิดกลับบ้านกลับซองกันส่วนมากมีคนต่างจังหวัดนะครับที่มา เฮ็ด ทำมาค้าขายอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องครับ สุดเขตจังหวัดสมุทรสาครข้ามป้ายตรงนี้ไปก็จะเป็นเขตนครปฐมด้วยครับบัดนี้ สุดเขตอ้อมน้อยแล้วนะครับ ข้ามมาก็จะเป็นจังหวัดนครปฐมนะครับพี่น้องครับ โอ้อ่างน้ำเนี่ย
นางเซอยู่ผู้เดียว
เป้าหมายเราคือตลาดเสรี
โอ้โอ้โอ้รถคันนี้
ตลาดเสรีจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เส้นที่ไปนะครับพี่น้อง เป็นฝั่งขาขึ้นมา ขาจะเข้ามาอ้อมน้อยนะครับ ผมก็จะไปกลับรถอยู่พุ่นละ อยู่แถว เลยหมู่บ้านศิวรัตน์ นะครับไป ชมบรรยากาศไปน้ำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องไปเที่ยวทางไหนแน่เนาะวันหยุดนี่เนาะ ไปครับพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อกี้หลังจากที่ไปตลาดเสรีกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนสวนส้มพระราม2นะครับ กำลังจะกลับที่พักนะครับ ถนนก็ จังซี่แหละครับ ถนนบ้านนอกเนาะมันบ่ได้อยู่ในเมืองเลย นะครับ ถือว่าอยู่บ้านนอกนะครับ แถวแถวอำแพงแถว บ้านเกาะเนี่ย อำเภอเมืองก็จริงเด้ครับ แต่ว่า มันก็บ่ได้เจริญ แต่ว่ามันก็เจริญกว่าทางอีสานอยู่ดอกว่า แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบว่า มันในเมืองบ่มันบ่ได้อยู่ในเมืองนะครับ มันบ้านนอกนะครับ เบิ่งนี่แหละเบิ่งถนนเบิ่งหนทาง เบิ่งดอกคูณ นะครับช่วงสงกรานต์คนก็บ่ทันเล่นเด้ครับ ปกติคนเล่นน้ำแล้วแถวนี้ อากาศก็สิแดดร้อนแหน่จักหน่อยนะครับ นี่เริ่มฉีดน้ำแล้วครับพี่น้องครับ ร้านค้าเมื่อกี้เริ่มฉีดน้ำแล้ว ฉีดน้ำนี่ต้องแบบเอารถแบบรถดับเพลิงมาเลยมาจอดนะครับพี่น้อง ฉีดไปเนี่ยโอ้ยอันนี้เขาเจ้าแห่อหย่างน้อพี่น้องครับนี่ แห่นางสงกรานต์ให้แห่อย่างน้อนี่พี่น้อง
เนี่ยพระ
มาท่วมพอดีเลยครับ นะมือนี้ แห่พระครับพี่น้อง แห่พระครับ วัดสุนทรสถิตนะครับพี่น้องครับ วัดอำแพงนั่นแหละ เดี๋ยวมีงานบ่มื้อนี้ โอ้รถยาวเหยียดเลยนะครับ เพิ่นมีงานแหละครับพี่น้องครับ งานสงกรานต์นั่นแหละเพิ่น เห็นขึ้นป้ายอยู่ ผมก็บ่ได้สังเกต ว่ามีงานมื้อนี้นะครับ ขณะนี้เวลาสิบ่าย 3แล้วนะครับพี่น้อง นะเขาเจ้าก็แห่พระพอดีแหละนะครับ เบิ่งดอกคูณนะครับ ใบกำลังออกนะครับ ก็จะมีสีเขียวสีเหลืองผสมกันเนี่ยนะครับ บางอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนน่ะเหลืองเต็มต้นบ่มีใบเลยนะครับ ฝนตกมาใบออกแล้วบัดนี้พี่น้อง ใบเริ่มออกบัดนี้ก็ดอกก็สิเริ่มคูเริ่มร่วงได้บัดนี้ ร่วงออกก็สิเป็นหมากด้วยบัดนี้หมากแข้งคูนด้วยบัดนี้ อันนี้ก็จะเอามาตกปลาด้วยครับรถเก๋งเนี่ยทางคลองเนี่ย เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าบ่าวโต้งสิพาพี่น้องไป ขี่รถเล่นทางใดไปเที่ยวทางใดนะครับพี่น้องครับ ช่วงวันหยุดเทศกาลครับ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนที่จากกัน กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับกดติดตามให้กับโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ